เมื่อหนุ่มฮอตต้องการบุกอัดเป็ดน้อยพี่สาวต่างแม่แต่เขาต้องแลกด้วยการทำบางอย่างให้กับเธอเซบาสเตียนจะสมใจหวังหรือไม่จอห์นฮับสตูดิโอขอนำท่านเข้าสู่มหากาพย์การบุกอัดเป็ดน้อยที่ชุลมุนวุ่นวายในหนังเรื่องวัยร้ายวัยรักขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จอห์นด้วยนะครับเปิดเรื่องมาในช่วงปิดเทอมเซบาสเตียนก็ได้แกล้งจิตแพทย์หน้าเลือดของเขาที่มักจะคิดเงินค่ารักษาแพงเกินจริงโดยการหลอกดื้อดื้อดื้อดึมกับลูกสาวของจิตแพทย์และจากนั้นเขาก็เทพร้อมกับทำให้เธออับอายโดยการเอารูปลับของลูกสาวจิตแพทย์ไปโพสต์ในสื่อออนไลน์ซึ่งจิตแพทย์ก็รู้สึกโกรธเซบาสเตียนเป็นอย่างมากเธอโวยวายเสียงดังลั่นเหมือนคนบ้าส่วนเซบาสเตียนก็เอาแต่หัวเราะเยาะอย่างสะใจทางด้านของแม่เซซิลก็ได้พาเซซิลมาฝากไว้กับคริสตินเพราะเซซิลกำลังจะเข้าเรียนที่เดียวกันกับคริสตินในเทอมหน้าเลยอยากจะให้คุ้นเคยกันไว้แล้วคริสตินก็ได้ขอให้เซบาสเตียนน้องชายต่างพ่อให้ช่วยเธอแก้แค้นเซซิลเนื่องจากแฟนของเธอนั้นบอกเลิกเธอเพื่อจะไปตามจีบเซซิลแต่เซบาสเตียนก็ปฏิเสธที่จะช่วยเพราะเขานั้นมีภารกิจที่จะต้องทำคือหลอกบุกอัดเป็ดน้อยของแอนเนตลูกสาวคู่ใหญ่คนใหม่ที่จะย้ายมาประจำโรงเรียนของพวกเขาคริสตินก็เลยหมั่นไส้และโกรธที่น้องชายไม่ช่วยเธอเธอก็เลยดูถูกว่าเซบาสเตียนไม่มีทางทำได้สำเร็จทั้งสองก็เลยพนันกันว่าถ้าเซบาสเตียนจีบแอนเนตสำเร็จคริสตินจะยอมจัดนัดกระชับมิตรกับเขาแต่ถ้าไม่สำเร็จเขาจะต้องยกรถสปอร์ตคันเก่งให้กับคริสตินทางด้านแอนเนตที่ได้ย้ายมาพักอยู่บ้านป้าของเซบาสเตียนชั่วคราวในระหว่างรอพ่อของเธอย้ายตามมาเซบาสเตียนที่อยู่บ้านข้างๆก็รีบทำทีมาหาป้าและพยายามตีเนียนทำความรู้จักแอนเนตซึ่งแอนเนตที่รู้ทันก็ได้บอกกับเซบาสเตียนตามตรงว่าเธอไม่ไว้ใจเขาเพราะก่อนที่จะมาที่นี่มีผู้หวังดีได้เตือนเธอไว้ว่าให้ระวังเซบาสเตียนพร้อมกับเล่าวีรกรรมแย่ๆที่เซบาสเตียนได้ทำเอาไว้ให้เธอฟังหมดแล้วเซบาสเตียนรู้สึกโกรธและเสียหน้ามากที่ถูกดักคอว่าแล้วเขาก็พยายามถามแอนเนตว่าใครเป็นคนบอกเธอแต่แอนเนตไม่ยอมบอกตัดภาพมาที่เซซิลเธอกำลังเรียนดนตรีกับโรนัลทั้งสองแอบมีใจให้กันและมีบางครั้งที่ทั้งสองต้องใกล้ชิดแนบแน่นเวลาที่ต้องจับคอร์ดยากๆซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดก็อยู่ในสายตาของคริสตินทางด้านของเซบาสเตียนก็ไปขอร้องให้แบสเพื่อนสนิทของเขาให้ช่วยสืบว่าใครเป็นคนเอาเรื่องไม่ดีของเขาไปเล่าให้แอนเนตฟังแบสก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นเกรกก็ได้เพราะเกรกกับแอนเนตรู้จักกันมานานแล้วและเกรกก็เคยแอบจัดนัดกระชับมิตรกับแบสบ่อยๆซึ่งแบสสนิทกับเกรกมากเมื่อเซบาสเตียนได้ยินเช่นนั้นก็เลยขอให้แบสนัดเจอเกรกอีกครั้งทางด้านของคริสตินก็พยายามใช้เวลาอยู่กับเซซิลเพื่อที่จะตีสนิทและทำให้เธอเชื่อใจอีกทั้งคริสตินยังสอนกลยุทธ์การจูบให้กับเซซิลถึงแม้ว่าเธอจะเขินแต่เซซิลก็ชอบการจูบมากๆเมื่อเซซิลเริ่มไว้ใจคริสตินเธอก็เลยยอมบอกว่าโรนัลได้แอบเขียนจดหมายมาหาเธอและด้วยความที่กลัวแม่รู้เซซิลก็ได้บอกกับคริสตินว่าเธอได้เอาจดหมายรักนั้นไปซ่อนไว้ที่บ้านตุ๊กตาในห้องนอนของเธอคริสตินรับปากว่าจะเก็บเรื่องจดหมายไว้เป็นความลับพร้อมกับสั่งให้เซซิลถ่ายเอกสารจดหมายรักทั้งหมดมาให้เธอเพราะว่าเธอจะช่วยให้เซซิลได้สมหวังในความรักกับโรนัล และในคืนนี้เซบาสเตียนก็ได้เปิดเพลงเสียงดังที่ริมสระหน้าห้องของแอนเนตเพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจจากเธอซึ่งเขาก็ทำได้สำเร็จแถมยังทำให้เธอยอมลงมาเล่นน้ำกับเขาได้อีกด้วยแต่ถึงเซบาสเตียนจะรุกหนักแค่ไหนแอนเนตนั้นก็ยังยืนยันกับเซบาสเตียนว่าเธอจะไม่มีทางที่จะชอบเซบาสเตียนได้แน่นอนและที่สำคัญเธอมีแฟนแล้วและเธอก็รอวันที่จะเจอแฟนหนุ่มหลังจากที่เขากลับมาจากทริปท่องเที่ยวยุโรปกับครอบครัวหลังจากแยกย้ายกับแอนเนตเซบาสเตียนก็ไปหาแบสตามนัดซึ่งทั้งสองก็ช่วยกันวางแผนถ่ายรูปแบล็กเมย์เกรกเรื่องที่เขาเป็นเกย์โดยความที่เกรกไม่อยากจะให้เซบาสเตียนเอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อเขาจึงยอมตกลงทำทุกอย่างที่เซบาสเตียนต้องการโดยเขาใช้ความสนิทสนมหลอกถามแอนเนตว่าใครกันที่เตือนเธอเรื่องเซบาสเตียนและสั่งให้เกรกพยายามชมเซบาสเตียนให้แอนเนตฟังซึ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนแล้วเซบาสเตียนก็โกรธมากที่ได้รู้ว่าคนที่เตือนแอนเนตเรื่องเขานั้นก็คือเซซิลว่าแล้วเซบาสเตียนก็เกิดเปลี่ยนใจมาตกลงกับพี่สาวว่าจะช่วยแก้แค้นเซซิลโดยการเปิดโปงเรื่องที่เซซิลกับโรนัลแอบเขียนจดหมายรักหากันซึ่งคริสตินก็ดีใจมากและแกล้งยั่วยวนปลุกไส้เดือนของเซบาสเตียนให้พยองเดชเพื่อที่เขาจะได้มีแรงจูงใจในการช่วยเธอแก้แค้นเซซิลโดยความที่เซบาสเตียนอยากจะจัดนัดกระชับมิตรกับคริสตินมาเขาก็พยายามเดินหน้าจีบแอนเนตเต็มที่คอยโทรหาเช้าเย็นไม่ขาดวันต่อมาคริสตินก็ได้บอกกับแม่ของเซซิลเรื่องที่โรนัลกับเซซิลเขียนจดหมายรักหากันพร้อมกับบอกที่ซ่อนจดหมายให้กับแม่เซซิลรู้แม่เซซิลก็ปี๊ดแตกมากและสั่งห้ามไม่ให้เซซิลเจอกับโรนัลอีกพร้อมกับไล่เขาออกทันทีซึ่งแม่ของเซซิลก็ไม่ได้บอกว่าคริสตินเป็นคนฟ้องเรื่องนี้กับเธอเซซิลรู้แค่เพียงว่าแม่บ้านเป็นคนเจอจดหมายแล้วก็เอาไปให้แม่ของเธอทำให้ในตอนนี้เซซิลยังคงเชื่อใจคริสตินอยู่ทางด้านของคริสตินก็ได้เรียกโรนัลมาคุยส่วนตัวและเสนอจะช่วยให้โรนัลได้คุยกับเซซิลอีกครั้งว่าแล้วคริสตินก็ได้โทรหาเซซิลให้หนีออกมาหาเธอที่บ้านแต่นั่นเป็นแผนล่อให้เซซิลมาเจอเซบาสเตียนซึ่งเซบาสเตียนก็รอจัดการกับเซซิลโดยพยายามหลอกล่อถ่ายรูปเซ็กซี่ของเซซิลและเซบาสเตียนก็ได้จัดการลงไปคุยกับเป็ดน้อยของเซซิลซึ่งเซซิลก็ยอมให้ทำเพราะไม่เช่นนั้นเซบาสเตียนจะไปฟ้องแม่ของเธอว่าเธอหนีออกมาจากบ้านหลังจากนั้นมาเซซิลก็รู้สึกอายและเกลียดเซบาสเตียนมากกับสิ่งที่เขาทำกับเธอเซซิลพยายามจะหลบหน้าเซบาสเตียนทุกครั้งที่เจอโดยความที่ป้าเห็นว่าเซบาสเตียนกับแอนเนตว่างพอดีเลยขอให้ทั้งสองไปช่วยดูแลคุณยายที่บ้านพักคนชราซึ่งทั้งสองก็ไม่ปฏิเสธและนั่นก็เข้าทางเซบาสเตียนให้ได้มีโอกาสสนิทกับแอนเนตมากขึ้นโดยความที่เซบาสเตียนนั้นเข้ากับคุณยายได้ดีแอนเนตก็รู้สึกประทับใจที่ได้เห็นอีกมุมของเซบาสเตียนและเธอก็เริ่มจะรู้สึกชอบเซบาสเตียนมากขึ้นเห็นได้จากการที่เธอยอมจับมือเขาและพยายามทำหน้าตาตลกๆเพื่อแกล้งให้เซบาสเตียนหัวเราะในระหว่างทางขับรถกลับบ้านส่วนเซซิลก็ทนเก็บความอับอายไว้ไม่ไหวเธอเลยเล่าให้คริสตินฟังคริสตินก็ปลอบใจและถามว่าเลึกๆแล้วชอบสิ่งที่เซบาสเตียนทำให้ไหมซึ่งเซซิลก็ยอมรับว่าชอบมันมากมองมักก็ลองเบิ้งสันแล้วคริสตินเลยแนะนำว่าไม่ต้องกังวลแค่มองว่าเซบาสเตียนคือครูสอนเรื่องการดื้อดื้อดึมเพื่อที่จะทำให้เธอเก่งขึ้นและสามารถทำให้โรนัลมีความสุขเมื่อเซซิลผ่านบททดสอบนี้ไปได้ก็เท่ากับว่าเธอโตเป็นสาวอย่างสมบูรณ์แล้วพอเซซิลได้ฟังความคิดของเธอก็เปลี่ยนทันทีกลายเป็นแรงกระตุ้นให้เธออยากจะฝึกวิชากับเซบาสเตียนอย่างจริงจังแต่ดูเหมือนว่าเซบาสเตียนรู้สึกรำคาญและไม่สนใจอยากจะแก้แค้นเซซิลแล้วถึงแม้เซซิลพยายามยั่วยวนเขามากเพียงใดก็ตามเพราะตอนนี้เขาได้ตกหลุมรักแอนเนตและพยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นซึ่งคริสตินไม่ถูกใจสิ่งนี้มากๆเพราะเธอไม่อยากจะเห็นเซบาสเตียนมีความสุขและกลับตัวกลับใจเป็นคนดีเซบาสเตียนเดินเข้าไปหาแอนเนตที่นั่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้เขาก้มลงไปจูบเธออย่างเร่าร้อนจนทำให้แอนเนตนั้นตกใจผลักเซบาสเตียนออกซึ่งเซบาสเตียนก็ขอโทษแล้วก็เดินหนีไปทันทีโดยความที่ทั้งสองยังมีเรื่องค้างคาใจคืนนี้เซบาสเตียนก็เลยแอบไปหาแอนเนตที่ห้องเพื่อปรับความเข้าใจแอนเนตชอบเซบาสเตียนมากเธอก็เลยเดินไปล็อกประตูและยอมที่จะดื้อดื้อดึมกับเขาแต่ทว่าเซบาสเตียนทำไม่ลงเพราะแอนเนตนั้นมีความหมายมากกว่าการที่เขาได้พนันกับพี่สาวเอาไว้เซบาสเตียนเดินออกมาทิ้งให้แอนเนตนั่งร้องไห้เสียใจโดยที่เธอเข้าใจว่าแท้จริงแล้วเซบาสเตียนนั้นเป็นผู้ชายเจ้าชู้อย่างที่เซซิลบอกจริงๆในวันต่อมาแอนเนตได้ย้ายของออกจากบ้านป้าของเซบาสเตียนซึ่งคริสตินก็ได้นำเรื่องนี้ไปบอกกับเซบาสเตียนเซบาสเตียนเสียใจมากเลยขับรถไปตามที่สถานีรถไฟเพื่อง้อแอนเนตทั้งสองก็ได้ดื้อดื้อดึมกันอย่างเร่าร้อนสานต่อจากเมื่อคืนที่ค้างคาใจไว้จนจบเฮ้ยจอนเมื่อยมือซึ่งคริสตินก็รู้สึกหมั่นไส้มากๆที่น้องชายสมหวังกลับมาพร้อมกับรอยยิ้มเซบาสเตียนจับได้ว่าคริสตินนั้นแอบจะนัดกระชับมิตรกับโรนัลซึ่งเซบาสเตียนก็เบื่อหน่ายกับพฤติกรรมของพี่สาวของตัวเองมากๆพอโรนัลกลับไปคริสตินก็เลยพยายามชวนเซบาสเตียนดื้อดึมเพื่อมอบเป็นรางวัลเนื่องจากเธอแพ้พนันแต่เซบาสเตียนนั้นปฏิเสธจึงทำให้คริสตินไม่พอใจเพราะว่าไม่เคยมีผู้ชายคนไหนปฏิเสธเธอว่าแล้วคริสตินก็ขู่เซบาสเตียนว่าถ้าไม่ไปบอกเลิกแอนเนตเธอจะแฉสิ่งแย่ๆที่เซบาสเตียนเคยทำและเซบาสเตียนก็จะตกเป็นขี้ปากของคนทั้งโรงเรียนด้วยความที่คริสตินเป็นประธานนักเรียนแถมยังมีคนเชื่อถือเธอมากเซบาสเตียนก็เลยกลัวเขาจึงตัดสินใจไปบอกเลิกแอนเนตซึ่งแอนเนตก็เสียใจมากแต่สุดท้ายแล้วเซบาสเตียนก็มาคิดได้ว่าเขารักแอนเนตมากๆจนยอมเสียทุกอย่างได้และคริสตินไม่มีความหมายกับเขาอีกต่อไปเซบาสเตียนจึงตัดสินใจตามง้อขอคืนดีกับแอนเนตแต่มันก็สายไปแล้วเพราะแอนเนตไม่ยอมออกมาเจอหน้าเซบาสเตียนเลยเซบาสเตียนไม่รู้จะทำยังไงต่อไปจึงตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แอนเนตรับรู้ผ่านไดอารี่ของเขาที่เขาได้บันทึกวีรกรรมต่างๆที่ทำกับคริสตินไม่ว่าจะเป็นการล่าแต้มหรือแม้แต่เรื่องที่คริสตินใช้แป้งมันหลังจากที่แอนเนตอ่านไดอารี่ของเซบาสเตียนเธอก็หายโกรธเซบาสเตียนและเชื่อว่าเขาได้กลับตัวกลับใจแล้วจึงตัดสินใจไปหาเซบาสเตียนเพื่อปรับความเข้าใจกันทางด้านของคริสตินก็โกรธมากที่ช่วงหลังๆเซบาสเตียนไม่สนใจเธอเธอจึงโทรไปหาโรนัลและโกหกว่าเซบาสเตียนนั้นทำร้ายร่างกายเธอและยังบอกกับโรนัลอีกว่าเซบาสเตียนเคยบุกอัดเป็ดน้อยเซซิล ซึ่งโรนัลก็โกรธมากเขาตามหาเซบาสเตียนจนเจอและจัดการชกเซบาสเตียนไม่ยั้งแอนเนตที่กำลังตามหาเซบาสเตียนพอเธอเห็นทั้งคู่ชกต่อยกันก็รีบวิ่งข้ามถนนมาห้ามแต่ทว่าแอนเนตนั้นถูกเหวี่ยงออกไปกลางถนนและทำให้รถวิ่งตรงมาจะชนแอนเนตเซบาสเตียนเหลือบไปเห็นก็รีบวิ่งไปช่วยแอนเนตจนตัวเองโดนรถชนแทนและโชคร้ายที่เซบาสเตียนนั้นเสียชีวิตทันทีตัดภาพมาที่วันเปิดเรียนเพื่อนๆนักเรียนต่างพากันเศร้ากับการจากไปของเซบาสเตียนและครูใหญ่ก็ได้กล่าวไว้อาลัยพร้อมกับจัดงานรำลึกถึงเซบาสเตียนและก่อนที่คริสตินจะขึ้นกล่าวในฐานะประธานโรงเรียนเธอก็ได้แวะเข้าห้องน้ำเติมแป้งมันซึ่งแอนเนตก็บังเอิญมาเห็นและเธอก็เดินเข้ามาทักทายพร้อมกับแสดงความเสียใจที่คริสตินเสียน้องชายไปและในขณะที่คริสตินกล่าวสุนทรพจน์ด้านนอกหอประชุมก็ต่างพากันฮือฮากับใบปลิวที่แชร์พฤติกรรมไม่เหมาะสมของคริสตินใช่แล้วแอนเนตได้แก้แค้นให้เซบาสเตียนโดยการถ่ายเอกสารบันทึกไดอารี่ที่เซบาสเตียนเขียนถึงคริสตินให้เพื่อนๆในโรงเรียนได้อ่านกันสุดท้ายคริสตินก็โดนจับข้อหาใช้แป้งมันซึ่งคริสตินก็ถึงกับอึ้งและพูดไม่ออกที่ตอนนี้เวรกรรมได้ย้อนกลับมาหาเธอเองบ้างแล้วและเซซิลก็ได้ยื่นใบปลิวให้กับคริสตินพร้อมกับหัวเราะเยาะอย่างสะใจทางด้านของแอนเนตก็ได้ขับรถออกจากโรงเรียนไปพร้อมกับไดอารี่ของเซบาสเตียนชายผู้เป็นคนรักของเธอแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ให้จอนด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ